ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ ห่างหายกันไปนานนะ ก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาอัปเดตรูปเลย ตอนนี้ก็เป็นวันหยุดครับว่าง เลยเอา ต้นกระท่อมมาให้ดูนะว่าความคืบหน้าเป็นยังไงตอนตอนนี้ต้นนี้ก็เริ่มโตขึ้นแล้วครับ เออเกือบสองฟุตแล้วนะครับต้นนี้ ก้านแดงชุมพรนะครับ ตอนนี้ที่หายหายไปก็ ยังดูแลกระท่อมอยู่นะครับ ตอนแล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับต้นนี้ หางกั้งก้านแดงนะครับแต่กั้งไม่ออกทีนะครับผม ก็เริ่มจะเริ่มสวยแล้วครับผม ส่วนต้นที่เราเคย อัปเดตกันไปนะต้นนี้ที่ตัดยอดแล้วก็ตอนนี้โน้มโน้มยอดแล้วนะ โน้มยอดมัน แล้วก็เริ่มขยายพันธุ์มันแล้วนะเพราะแน่ชัดแล้วรู้แน่ชัดแล้วว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะ ไอ้ต้นนี้มันจะเป็นก้านแดงนะ กั้งก้านแดงนะ แต่กั้งมันยังไม่ ไม่สุดนะ นี่นะ มันจะเป็นกั้งนะเห็นนะมันจะมีปลายเห็นนะ แต่ว่ามันเริ่มมีอ่ะมันเริ่มมันเริ่มจะมีนะต้นนี้ ไม้เมล็ดก็อย่างนี้นะครับไม้เมล็ดจะเป็นอย่างนี้แหละต้องลุ้น เพราะนี่มันได้มาจากเมล็ดก้านแดงชุมพรนะครับ มันได้มาจากเมล็ดก้านแดงชุมพร พริกจะงามกว่ากระท่อมแล้วครับเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยครับ ช่วงนี้หนอนเริ่มลงอีกแล้วครับเนี่ย ว่าจะไม่ฉีดไม่ฉีดยาก็หนอนเริ่มลงอีกแล้ว ตอนนี้ผมขยายเยอะนะเริ่มขยายเยอะนะ ตอนกิ่งเยอะแล้ว เพราะเรารู้แน่ชัดแล้วไงว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไร ช่วงนี้แถวบ้านผมฝนตกบ่อยอะ อากาศเปลี่ยน ฝนตกบ่อย นี่ยอดนี้สวย เห็นปะ สวย นะ ชัดเจนนะ เนี่ย ชัดเจนแต่มันจะเป็นกั้งนะมันเป็นลูกผสมนะ เพราะมันเป็นไม้เมล็ดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ต้องลุ้นอะลุ้นสนุกดี แต่ว่ามันมันมีหลายกรณีนะเพื่อนๆที่ ที่ซื้อเมล็ด ไปแล้วไปเพาะกันเนี่ย บางที่มันจะมีก้านเขียวก้านขาวอะไรนะ แล้วบางคนอยากได้ก้านแดงมันไม่แน่นอนนะมันอาจจะไม่ได้นะ เพราะเล็กๆมันดูยากนะเพื่อน ต้องใจเย็นๆนะ ดูยากคุณเอากิ่งตอนไปกว่าเชื่อผม ไวด้วย ถ้าโรงงานเปิดเนี่ยคุณ คุณขายได้เลยแปดเดือนเนี่ยคุณ สามารถเก็บใบขายได้เลย แต่ถ้าเป็นเมล็ดเนี่ยคุณรอเป็นปีอะอย่างน้อยผมว่าสองปีนะ สองปีติดแน่นอน เนี่ย ตอนนี้มีการขยาย แล้วผมก็เริ่มขยายเริ่มปลูก เริ่มปลูกแล้วของผมเริ่มเริ่มจะสวยแล้วเพิ่งลงนะ เพิ่งลงไปมันก็ยังไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่นะ ตอนนี้ อันนี้ก้านแดงนะ ครับผม ก็ยังมีอีก หลายตัวนะ คือผมก็พยายามทำไปเรื่อยๆช่วงนี้ มีตอนนี้เริ่มโน้มกิ่งนะโน้มกิ่งทำให้มันกิ่งกระโดงออกนะ เนี่ยกิ่งกระโดงออกตอนนี้เริ่ม มีดอกมีดอกเยอะมากเลยช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นฤดูของมันละ มรสุมช่วงนี้จะเป็นทางใต้อย่างมรสุมเยอะแล้วก็ มันจะเป็นลักษณะของ ของลม และน้ำดีฝนดีน้ำดี มันก็ จะทำให้ต้นไม้ ขยายพันธุ์ไงก็กลายเป็นติดดอกมีลูกติดดอกมีผลมีอะไรประมาณนี้นะ แต่ถามว่าเออมันก็ดีนะมันถ้าใครชอบเมล็ดอะ แต่ผมไม่ชอบอะผมไม่ค่อยชอบอะ แต่ตอนนี้ตลาดเขาต้องการเนี่ยก็ทำทำไว้เนี่ย ใครมาขอผมก็ให้ ให้มั่งแจกบ้างอะไรเงี้ย เมื่อก่อนผมตัดเลย แต่ตอนนี้ผมจะเน้นตอนมากกว่านะ ตอนกิ่งมากกว่าผมจะเน้นตอนกิ่ง นะ โอเคยังไง เดี๋ยว เอายังมีอีกต้นหนึ่งนะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า ไอ้ต้นที่เป็น ก้านแดงเมล็ดนะ ก้านแดงเมล็ดต้นนี้สวยดี ทรงพุ่มสวยนะ ฉันเดินไกลหน่อย อ่า มุมนี้ นะ สวยแล้วเห็นนะ โตแล้ว โต โตร้อยแปดสิบได้แล้วนะสูงร้อยแปดสิบได้แล้วเนี่ยเกือบสองเมตรแล้ว นี่ตัดยอดไปทิ้งแล้วนะ ตัดไปทิ้งแล้วนะตัดตัดตัดเพื่อแต่งทรงพุ่มนะ นี่สวยต้นนี้สวยสวยแล้ว นะ แดงสวย มีการเด็ดยอดนะเด็ดยอดเพื่อจะให้มันแตกนะ นี่นะ เด็ดยอดเพื่อให้มันแตกมันก็มีหลายเทคนิคนะเพื่อนก็พยายามศึกษากันเอาไว้นะ บริเวณแถวนี้ผมจะลงทั้งหมดเลยนะเนี่ยแถวเนี้ยผมจะลงปลูกทั้งหมดเลยตรงนี้มันเป็นที่ชุ่มน้ำแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้าไง เดี๋ยวพอตัดแล้วก็จะปลูกทั้งหมดเลยได้น่าจะได้อีกห้าหกต้นนะตรงเนี้ย ผมเว้นระยะประมาณสี่คูณสี่นะ สี่คูณสี่ผมว่าเหมาะสมสุดนะ หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้แต่มันจะเปลืองพื้นที่ไง แต่ว่าแคบๆมันจะเป็นทรงเจดีย์นะเพื่อนนะ ผมว่ามันไม่เหมาะนะทรงเจดีย์มันกิ่งมันจะสั้น มันจะทรงสูงอย่างเดียวเพื่อน โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆแล้วก็ค่อยมา หารูปหา อะไรแปลกๆใหม่ๆให้เพื่อนๆดูนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ